เดินทาง เข้าไปซื้อเครื่องให้น้องสีน้องสอนท่านผู้ชม เส้นทางกะสิประมาณนี้แหละ อยู่เทศบาล
ดีอยู่
ดีอยู่พอไปได้มาได้
ไปได้อยู่
โดย สิบ่เหนื่อยบ่แต่เจ้าลบไปลบมาเนาะ วันเดียวได้หลายอย่าง เราไปพบกันอยู่ที่ฮ้านนะท่านผู้ชม พา ทีมงานมา แลกเงินท่านผู้ชม สบายดี พายูทูบเบอร์มาแลกเงิน เครื่องก็จะมีครบเลย <coughs> หนึ่งพันบาท เจ้าก็ยังแล้วบ่
หนึ่งพันบาท เสียค่าเลขจะบาทมั้ย
บ่ได้เสีย
ไม่ได้เสียบ่
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้หกแสนบ่หกแสนห้า
หกแสนสาว
หกแสนสาว เอานำก่อน
เอานำก็เอา
เราตึกใจได้เป็นล้าน อันแม่ค้าคนงามเลย
แม่
งามเนาะเบิ่งไกลๆให้งามไกลๆคนงามกว่าหัดไกล
เพิ่มขึ้นอีก
ได้เจ็ดแสนพุ่นละบ่
เพิ่มเป็นเจ็ดแสน
ค่าเนาะ
โอ้หามีฮัทที่เติมเงินจะมีเนาะ
มีครบหมดเลยหานละ
เอาเขาเติมบ่บ่ต้องเติมหรอกเนาะ ใส่ไวไฟวัดเอาเนาะ
โทรศัพท์บ่โอเติมแล้วมือกับสิ
มันมื่นกับที่เมื่อแล้วเนาะ
รวดนี้มาเร็ว
โดย มามื้อนี้เลย
ก็มา
สิซื้อเครื่องหานเจ้าเลยนะซื้อออกไปเดียว มาเบิ่งในการซื้อเครื่องไปนะ ได้อยู่เท่าไหร่
อ่ะป้าสาวยู
เข้ามาเลย
ไหว้วานให้สาวยูเนี่ย
ซื้อเครื่อง
ของที่จำเป็นต้องใช้เนาะ เอาเอาจากครึ่งนึงเลยเนาะ
โดยโดย
พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ มอบเงินให้หนึ่งพันบาทนะครับ คุณแม่เพ็ญศรีเนาะ นะครับ มอบเงินให้น้องสีน้องสอนตั้งแต่ รอบก่อนแล้ว นะเขาเขาตรวจดูเนาะ ตั้งแต่รอบก่อนแล้วเพื่อนมอบเงินให้นะฮะ ก็เลย ให้สาวยู
เอ่อซื้อเครื่องก่อนท่านผู้ชม กำลังเอ่อ จ่าย จ่ายเงินท่านผู้ชมเอ้ย ไล่เลยเอ้ยนะมูลค่าความเสียหาย
อยู่ไสเออ
ใส่ภาชนะ
แม่ดวงอยู่
ขายบิ๊กขายสบู่เด้อขายแล้วเด้อค่ะ
ไล่
แม่ดวงใช้
ขายไปใส่ละ
บ่เราอยู่หอการศึกษา
ใช่ไหม
แม่อยู่ห้องการ
สิบสองบาท ทอนแปด
ไม่หักไม่เพลง
เก้าสิบ
ฮัลโหล
ทอนเป็นกีบแล้วบ่มีแบงค์ย่อย
มายาม
แม่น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  อืมอืม
ถ้า
ดีค่ะ
ถ้าคนลาวเราเขายังได้อยู่เงินลาวเขาบ่อยากได้ได้ยินบอก
อันนี้มีได้
ฮะ
ถ้าคนละ
ทางคุณก็มีได้
คนลาวเราเขายังได้อยู่แต่เงินกีบเขาบ่อยากได้
เงินลาวบ่อยากได้โอ้ยบ่หาแม่หาเหรียญให้ก่อนเด้อ ฮะ ระวังได้ไหน ระวังได้ไหนว้าวมา เออ
ภาษา
เออภาษานั้นไหนจะเข้าใจเนาะเออแล้ว เฮาเราบ่เข้าใจนะเฮา
เราว่าเจ้างามแท้เราอ่ะ
ระวังได้ไหนฮะ
เราเราเอาเงินเราเอาเงินบาทจ่ายป่ะ
แม่
เออ <laughs>
อยู่ไทยนี่บุอึด
แม่แท้ สองบาทแม่ละบาทนี่ฮะ
หาหยอกเว้ากัน คนงามบ่นี่บ่คน
โอ้ปลากระป๋อง
โดยโดย
มหาชัย
คนงามหรือบ่ย่องก็งามอยู่แล้ว
โอ้ยบัดนี้เราจะได้กินอันนั้นอันนั้นจะซอยพี่ละบัดนี้
เหรียญบาทก็มีบ่เหรียญบาทก็เอาบ่
มีอยู่มีหน่อยหนึ่ง
หับหับหับ รับเหรียญ
รับอยู่
เท่าได้นี่
เท่าไหร่วะสิบสอง
สิบสองบาทบ่
แม่
เขาจะเอาเหรียญให้เจ้านี่
เออเออพอดีเลย
คนนึกว่าบ่ใส่เหรียญแม่งมีแต่ใส่แบงค์
<laughs> ใช้เพราะว่าเพื่อนเรากับอันแม่น
เราไปพ่วงไปซื้อทางคุณอยู่บ่
แม่นแม่นแม่นเครื่องเราข้ามไปฝั่งนั้นเราต้องเอาเงินกีบไปเปลี่ยนเอาเงินบาทไปซื้อเครื่องฝั่งนั้นเด้
โอเคฝากเลยครับ อ้าว นี่แม่นบ่
แม่นแล้ว
แม่นั่นแหละ
ใช่ของเฮานี่บอก
น่านขอบใจ
โดยนี่
เอาเอาจ่ายเงินเพิ่นเลย
เบิ่ง บ่บ่เพิ่นเพิ่นกำลังไล่ว่ามันตกอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวอันเบิ่งจากบาทเนาะพี่น้อง
เพราะว่า
จะได้จ่ายเงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เฮาบ่ซื้อหมด พันเลยพี่น้องเฮาสิเอาเงินให้เหลือ
เดี๋ยวไปซ่อนอยู่ใส่ในบุญยุ
บ้านนาเกี่ยว
มาละเกียบอก
โดยไปให้เด็กน้อยค่ะ
นี่พี่น้อง ก็ทางนี้คือมีแต่ผู้งามๆแต่นะ
นี่ก็
โอ้ เออ
โอ้ย
ทะลุไปถึงข้างหลังเลย
อ้าเพิ่นลืมเลยได้โทรศัพท์อาจารย์นะ
เออเออย่าแล้วเรามาเอา
ไปแล้วบอก
จากแก้วละมอนแล้วลงมักลงลืมดอก
ลืมน้องช่วยมะพร้าวกับกลัวหมู
แล้วเรามาเอา
เอ็นมาก็โทรหาเอา
ปลากระป๋องเนาะ กระป๋องผ้าอนามัย
พ่อของผู้หญิง นี่ซื้อซื้อของไปฝาก
ยังเลยนี่
เจ้าห้า
ห้าพัน
แหมเอาเงินให้มาบ่พอ
เหรอ
จะมาเอา
มีใครบู เด้งเนาะเด้งเนาะ
พอแล้ววันนี้
พอแล้ว
สองแสนสิบเจ็ดพัน
โอเค
เท่าไหร่นะ
สองแสนสิบเจ็ดพัน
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 ก็สองแสน
สี่ร้อยกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
สองแสนก็
สองแสนสิบเจ็ดพัน
อีกสิบสิบเจ็ดพันนี่เท่าไหร่นะสิบเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เดี๋ยวเจ้าเจ้าจ่ายใบละแสนเราสามใบแล้วเราทอดกลับคืนมาโดย
สาม
สามแสน
เออ
<laughs>
สามแสน
แสนทอน
แล้วเราก็ทอดกลับคืนมาหาเจ้า
แปดหมื่น สามพัน
เนาะทอนสองแสนคือเก่า
ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว
แม่นบ่
แปดหมื่นสามพัน
แม่นแม่นทอนทอนละแสนคือเก้า
<laughs>
อ่า
เพื่อสิทอนมันสองแสนสามแสนหมดแล้ว
เด <laughs>
เออเอา
เอาใบงามๆให้เจ้าเจ้า
คือคนนั่นแหละ
น้องนะครับ
ขอบใจละลาย
น้องสีน้องสอน
อย่าบอกกันค่าสับสนเด้อ
อ่า
นี่
ลงหน้าลงหลังกัน
โดยโดยได้เครื่องแล้วนะโอเค
คนย้องงามแห่งหลง
เหลือเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เอ่ย
นะได้เครื่องแล้วท่านผู้ชม
เจ้าย่องเข้าไปแล้วจะหน่อยพ่อ
ที่ของ
เตรียมตัวไปให้เด็ก
ขอบใจขอบใจขอบใจ
งวดหน้ามาอุ่น
เออเงินกูให้ได้เงิน
นี่นะบอก
เอ้ามันมัน
เจเขา
มันจะเหลือเงินอยู่เท่านี้หนึ่ง
คือของแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเงินเหลือเท่าไหร่
ๆหนึ่งแสน
หนึ่งแสน สองแสน
สอง สามแสน
สามแสน
ตรวจเบิ่งเอาเองบอก
อ่า
สามแสนเท่าไหร่บ่นี่
เบิ่ง
เออเอา
เบิ่งก่อนเด้อ
ให้สาว
ไปมอบให้น้องไป
ไป ของได้แล้วนะมี
โดย
น้ำปลาปลากระป๋องผงซักฟอกปลาละไมผงนัว
go to
เออ
นะครับแต่นัวแล้วก็สบู่
ไปไป go to ไปบ้านนายเกียว
แชมพู นะครับทุกท่าน
แต่เกี่ยวกับมูลแม่นะ
<laughs>
ตอนนี้ก็จะเดินทางไปแล้ว
แต่ก็มูลแม่แม่
โอเค ขึ้นรถเตรียมตัวเดินทาง